ด้านนี้ อ๋อ ป้ายมันไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนป้ายที่ซื้อจากของ Super Sport เนาะ อ๋อ มีสายให้ด้วย มีสายให้ด้วย อีกหนึ่งชุดที่เหลือมีอะไรอีก ผมชอบสีเนี้ย Steel Blue ดูมันมีความ เท่ นอกเหนือจากตัวเทาปกตินะ นะฮะ เหมือน เก้าเก้าหก วี สอง ที่ผมมี ผมหนึ่งนะครับ วันนี้ได้ของละนะฮะ สั่งจาก เจ ดี Sport ก็เป็นกล่องมาแบบนี้นะครับ ออนไลน์นะ เปิดเลย สภาพอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ พอดี ผมบอกให้คนมาส่งเขาโยนเข้าบ้านเลย ไม่เป็นไร ก็ มาดูข้างในกัน อยากรีบเปิด อุ้ย อ๋อ เอ๊ะ กล่องเขาทำมาถูกไหมเนี่ย ข้างในมี คำว่า เจ ดี Corporate The Last Set Drop Share M and Tag Us Tag Us นะครับ อ๋อ เท่ดีเหมือนกันเนาะ ข้างนอกไม่มีอะไรเลยนะ ข้างนอกเป็นกล่องเปล่าๆ เปิดข้างในถึงเห็นว่า เป็นกล่องของ เจ ดี นะ อ่ะ มาดูกัน รองเท้าคู่แรกที่สั่งจากร้านนี้ หลังจากที่ ไปดูหน้าร้านที่เขาเปิดใหม่ ที่งามวงวานนะครับ อันนี้สั่งมาเป็น เอ่อ มีรายละเอียด พอสมควรเนาะ เขาส่งจากไหนนี่เขาไม่ได้บอกเนาะ New Balance แปดเจ็ดแปด Grey สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ อืม แต่ตอนจ่ายผมจ่าย สามพันสองร้อยเก้าสิบ ทำไมบิลมันมาเป็น สามพันสี่ร้อย พอได้ได้ได้ส่วนลดนะครับ ได้ส่วนลดของ เอ ไอ เอส อีก สองร้อย หรือว่า หรือว่า ต้นทาง เป็นบิลต้นทาง อ้าว ไม่เป็นไร มาดูกัน อันนี้เป็น แปดเจ็ดแปด นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น แปดเจ็ดแปด ที่เป็น เอ่อ มือหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผมมีที่ผ่านมา สองสาม คู่เป็นมือสองเนาะ เลยอยากจะได้แล้วก็รอมานานเหมือนกันนะครับ แปดเจ็ดแปด ไม่เข้าไทยเลยอย่างเป็นทางการเนาะ เอามาดูกล่องกันก่อน กล่องก็เหมือน New Balance ทั่วไปที่เราคุ้นเคยนะครับ ด้านนี้ อ๋อ ป้ายมันไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนป้ายที่ซื้อจากของ Super Sport เนาะ อ่า เป็น สิบ ครึ่ง ยู เอส เป็น สิบ ยู เค ร้าน เจ ดี Sport นะครับ เวลาเขาทำไซส์ที่อยู่ในเว็บอ่ะ เขาเป็น ยู เค นะ ผมก็ลืมตอนสั่งอ่ะ แต่โชคดีมากเลยว่า เออ มันกลายเป็น สิบ ครึ่ง ยู เอส อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยคุ้นนะครับ เพราะเราจะจะสั่งเป็นไซส์ ยู เอส ซะส่วนใหญ่เกือบไปเหมือนกันนะครับ ซี เอ็ม แปดเจ็ดแปด เค โอ วัน นะครับ Classic Traditional New Balance dot com แล้วป้ายแท็กตรงนี้มันเล็กมากเลยนะ นำเข้าโดยบริษัท เจ ดี Sport ประเทศไทย อ๋อ มาคนละแบบกับป้ายของที่เราคุ้นเคยนะ เอ่อ จากช็อป New Balance ก็ดีหรือจาก Super Sport ก็ดีนี่มาคนละแบบเลยนะ ส่วนกล่อง ทำไมกล่อง เป็นกล่องจีน น่าจะเป็นกล่องจีนนะครับ เอาละ มาเปิดกันดูว่าสั่งจากเว็บโดยตรงเป็นยังไง เปิดกล่องมาเป็นกระดาษ New Balance นะฮะ เป็นกระดาษ New Balance แล้วก็มาแล้วนะครับ เป็น แปดเจ็ดแปด มีอะไรไหม อ๋อ มีสายให้ด้วย มีสายให้ด้วย อีกหนึ่งชุดที่เหลือมีอะไรอีก ไม่มี อ่ะ แปดเจ็ดแปด เป็นรุ่นที่ไม่ได้เอาเข้ามาในเมืองไทยเลยนะครับ เห็นแต่ในเว็บนอก ก็ส่วนตัวคือชอบลีลาทรง เขาบอกว่าเป็น เป็นรองเท้าที่ทำออกมาเลียนแบบตัว เก้าเก้าสอง นะครับ แล้วก็ลดคอร์สอะไรบางอย่างลงมานะครับ เช่นหนังที่เป็นตัว เก้าเก้าสอง ที่ made in ยู เอส เนาะ แต่ผมดูแล้วเนี่ย คือหนังดีเลยนะ หนังดีเลยนะ ผมให้พอๆกับ สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ นะ อ่า สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เลยนะ detail ดีครับ detail ดี เป็น absorb absorb ทั้งผืนหรือเปล่าไม่มั่นใจ น่าจะ absorb เฉพาะส่วนที่เป็นแผ่นช่วงรับส้นนะครับ พื้นนอกเป็น Endurance แต่สิ่งที่สัมผัสได้อย่างแรกคือเบา เบาเลยแหละ แล้วเขามีใบนี้มาด้วย Print in Indonesia นะครับ ตัวนี้ Made in ที่ไหน อ๋อ เป็น Made in Indo นะครับ แต่แต่กล่องเหมือนจะมาจากทาง ทางจีนเนาะ อ่ะ วันนี้ก็พรีวิวไปก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างในนี้ Insole Insole เป็นแบบนี้นะครับ ธรรมดา เหมือนเป็น อี วี เอ เลย นิ่มอ่ะ นิ่มหนึบหนึบ หนัง ไม่ใช่หนังสิ ผ้าด้านในก็ถือว่าดีนุ่ม ผ้าบุนุ่มนะครับ อ๋อ สายที่มากับตัวเทา เป็นสายเทานะครับ ที่แถมมาเป็นออกสีครีมครีม ดูดีเลย ผมชอบสีเนี้ย Steel Blue ดูมันมีความเท่นอกเหนือจากตัวเทาปกตินะ นะฮะ เหมือน เก้าเก้าหก วี สอง ที่ผมมี สวยนะ ใช้ได้เลยอะหนังดีอะหนังดี คือหนังดีเลย หนังดีเลย อ๋อ detail ดีครับ หนังดีนะฮะ ราคานี้นี่คือ ราคาป้ายนี่แพงกว่า เจ็ดสองห้า อยู่นิดเดียว สองร้อย บาท เจ็ดสองห้า สามพันสองร้อยเก้าสิบ แปดเจ็ดแปด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ผมว่าตัวนี้คุ้มมากอะงานดีงานดีนะครับ งานดี ตรงนี้สวยเลย หนังหนังดีอ่ะ คือหนังดีเลย ดีมากอ่ะ หนังเป็นหนังกลับแบบขนสั้นแล้วเงาดีมากเลย สวย สวย โอเค ก็คงเป็น พรีวิวเล็กๆนะครับ เปิดกล่องรองเท้าคู่แรกที่สั่งจาก เจ ดี Sport Online เดี๋ยวเราค่อยมาคุยในเรื่องรายละเอียดอีกทีสำหรับตัว แปดเจ็ดแปด นะครับ ส่วนคู่เดิมที่ผมมีอยู่เป็นคู่นี้ เป็นแปดเจ็ดแปด อันนี้เป็นมือสอง นี่แบบไม่ค่อยดูแลรักษานะครับ ดูหนังเขายังโอเคเลย แต่หนังแข็งแล้ว แต่พอมาได้เห็นตัวมือหนึ่งนี่คือยอมรับว่าดีเลยอ่ะ คือดีเลย หนังดีมากๆอ่ะ นะฮะ ต้องดูแลรักษาดีๆแล้ว โอเค